ในหนึ่งวันเนี่ยเราเจอสถานการณ์ที่มันหลากหลายมากๆเลย แน่นอนว่าความรู้สึกของเรามันก็คงแตกต่างกันออกไปในสถานการณ์ต่างๆเช่นเดียวกัน คงมีทั้งวันที่ดีแล้วมันก็คงมีทั้งวันที่แย่สำหรับใครหลายๆคน เวลาที่ความรู้สึกแย่ๆมันถูกสะสมในทุกๆวันเนี่ย วันนี้ตัวอีฟเองก็เลยอยากจะมาแบ่งปันวิธีการในการรับมือกับความรู้สึกแย่ๆของตัวเราเองที่มันเกิดขึ้นในทุกๆวัน
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Alljit Podcast วันนี้อยู่กับอีฟรัชดาพรศรีวิไลนักจิตวิทยาคลินิกค่ะ ในหนึ่งวันเนี่ยเราเจอสถานการณ์ที่มันหลากหลายมากๆเลย แน่นอนว่าความรู้สึกของเรามันก็คงแตกต่างกันออกไปในสถานการณ์ต่างๆเช่นเดียวกัน แล้วเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ว่ามันคงมีทั้งวันที่ดีแล้วมันก็คงมีทั้งวันที่แย่สำหรับใครหลายๆคน เวลาที่ความรู้สึกแย่ๆมันถูกสะสมในทุกๆวันเนี่ยใครหลายๆคนก็คงเกิดเป็นข้อคำถามว่าแล้วถ้ามันสะสมแบบนั้นอยู่เราควรจะจัดการกับมันยังไงได้บ้าง วันนี้ตัวอีฟเองก็เลยอยากจะมาแบ่งปันวิธีการในการรับมือกับความรู้สึกแย่ๆของตัวเราเองที่มันเกิดขึ้นในทุกๆวัน จริงๆแล้วทุกๆคนก็คงมีวิธีการในการรับมือหรือในการจัดการกับความรู้สึกแย่ๆที่มันเกิดขึ้นในทุกๆวันของตัวเองอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่ก็ด้วยความเป็นเรานี่แหละมันทำให้วิธีการในการจัดการหรือวิธีการในการรับมือกับปัญหาต่างๆเนี่ยมันดูไม่ค่อยหลากหลายเท่าไหร่เพราะเราก็จะเรียนรู้ว่าวิธีการจัดการแบบนี้มันช่วยทำให้เราเนี่ยไม่ต้องมารู้สึกเจ็บปวดอีกไม่ต้องทำให้รู้สึกแย่อีกแต่อย่าลืมว่าบางครั้งเราใช้วิธีการเดิมๆหมุนวนไปแบบเดิมๆแน่นอนว่าหลายๆครั้งมันก็จะได้รับผลลัพธ์ในแบบเดิมๆเช่นเดียวกันมันก็เลยทำให้บางทีไอ้เจ้าก้อนความรู้สึกแย่ๆของเรามันก็ยังคงอยู่กับเราเพียงเพราะว่าตัวเราเองเนี่ยไม่สามารถเลือกวิธีการใหม่ๆในการจัดการกับมันให้มันเหมาะสมมากยิ่งขึ้นด้วยทีนี้เราต้องมาทำความรู้จักกับเขาก่อนว่าแล้วไอ้เจ้าก้อนความรู้สึกแย่ของตัวเราเองเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรได้บ้างเพราะก่อนที่เราจะพูดถึงวิธีการรับมือกับไอ้เจ้าก้อนความรู้สึกแย่ๆที่มันเกิดมาทับถมหรือเกิดมาสะสมกับเราในทุกๆวันเนี่ยเราต้องมีคำนิยามให้กับตัวเองก่อนว่าความรู้สึกแย่ๆที่มันเกิดขึ้นของตัวเราเองเนี่ยมันเป็นอะไรกันมันเกิดจากอะไรมันมีที่มาที่ไปยังไงซึ่งไอ้เจ้าก้อนความรู้สึกแย่ๆโดยส่วนมากมันก็จะเป็นอารมณ์ด้านลบของตัวเราเองที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะมีอะไรซ่อนอยู่ข้างหลังก็ตามแต่มันคงมีเหตุการณ์บางอย่างไปกระตุ้นทำให้ตัวเราเองมีความรู้สึกด้านลบเกิดขึ้นสิ่งเหล่านั้นมันอาจจะตามมาด้วยความรู้สึกแย่ๆเพราะตัวเราเองไม่สามารถจัดการกับอารมณ์ณโมเมนต์ตรงนั้นได้บางทีมันอาจจะเป็นความรู้สึกบางอย่างที่มันติดตัวเรามาอยู่ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว บางทีมีคนไปสะกิดนิดๆหน่อยๆเจ้าความรู้สึกแย่ๆหรือเจ้าก้อนกลมๆตรงนั้นน่ะก็จะโผล่ขึ้นมาได้ง่ายมากยิ่งขึ้น มันอาจจะเรียกว่าความรู้สึกเกลียด ความรู้สึกไม่ชอบ ความรู้สึกโกรธ ความรู้สึกสูญเสีย หรือมันอาจจะเป็นความรู้สึกหึงหวง ความรู้สึกอะไรก็ตามแต่ที่มันเกิดขึ้นมาแล้ว ตัวเราเองรู้สึกว่าเราไม่ได้อยากมีความรู้สึกแบบนี้ติดตัวเรา นั่นแหละค่ะ เป็นคำที่เราอาจจะเอามาช่วยขยายความของคำว่าความรู้สึกแย่ๆของใครหลายๆคนได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ทีนี้เวลาที่เรารู้สึกว่ามันมีเจ้าก้อนๆความรู้สึกแย่ๆมันเกิดขึ้นมา ใครหลายๆคนมักจะมองว่ามันก็คงเป็นความรู้สึกหนึ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วมันจะค่อยๆหายไป แต่สิ่งหนึ่งอะค่ะ ต้องบอกก่อนว่าเวลาที่เราเกิดความรู้สึกอะไรขึ้นมาก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นทางบวกหรือเป็นทางลบเนี่ย มันมักจะตามมาด้วยความคิด บางอย่างที่เอามา support ความรู้สึกของตัวเรา บางทีเจ้าก้อนความรู้สึกแย่ๆของตัวเราเอง มันก็มักจะตามมาด้วย เจ้าก้อนความรู้สึกที่เป็นด้านลบตามมาด้วย มันเหมือนเป็นแพ็กเกจคู่กันมา สมมติว่าเรารู้สึกเศร้า ความคิดเราก็จะรู้สึกว่าเราเนี่ยดีไม่พอเอาซะเลย หรือบางทีเรารู้สึกแย่ที่คนอื่น ทำไม่ดีกับเรา ความคิดต่อมาก็คือเราอาจจะไม่อยากเจอเรื่องแบบนี้ คิดว่าเพราะอะไรเราถึงจะต้องมาเจอเรื่องแบบนี้ หรือบางคนอาจจะรู้สึกว่าเจ้าก้อนความรู้สึกแย่ๆที่มันเกิดขึ้น มันเกิดจากการที่มีใครคนนึงเนี่ยทำตัวไม่น่ารักกับเรา ไม่ยุติธรรมกับเราเลย แล้วก็อาจจะเกิดเป็นความรู้สึกโกรธ ความคิดที่เป็นแพ็กเกจตามมาก็อาจจะรู้สึกว่า มันไม่ยุติธรรมเลย ฉันไม่ควรได้รับสิ่งนี้ พอเจ้าก้อนความรู้สึกด้านลบมันอยู่กับเราสักพักหนึ่งแล้วเราไม่จัดการกับมันให้เหมาะสม มันก็จะตามมาด้วยความรู้สึกแย่ แย่ในที่นี้มันอาจจะเกิดจากการที่เราปล่อยให้อารมณ์ของเราแล้วก็ความคิดของเราเนี่ยมันพรั่งพรูอยู่ตลอดเวลาแล้วเราไม่สามารถชะลอหรือว่าหยุด ให้มันค่อยๆเคลื่อนไหวแล้วเอามาจัดการให้ได้ ทีเนี้ยถ้าเราจะต้องทำความเข้าใจว่าแล้วเราจะจัดการกับมันยังไง ไอ้เจ้าก้อนความรู้สึกตรงนี้ อย่างแรกเลยตัวอีฟเองอยากจะบอกว่า ให้ทุกคนหรือว่าเวลาที่เรารู้สึกว่ามันมีความรู้สึก แย่เกิดขึ้นมาเนี่ย ให้เราชะลอความคิดความรู้สึกกับตัวเองก่อน หยุดนิ่งอยู่กับตัวเอง อย่าเพิ่งไปหาคำตอบกับการรู้สึกแย่ของตัวเองว่าฉันกำลังรู้สึกแย่อยู่นะ หรือฉันกำลังรู้สึกไม่ดีอยู่ แต่ให้หยุดแล้วก็ชะลอความคิดของตัวเอง ความรู้สึกของตัวเองด้วยการหายใจเข้าลึก การหายใจแล้วก็ค่อยๆปล่อยออก ทำแบบนี้ซ้ำๆจนเรารู้สึกว่าเราอะนิ่งมากพอแล้วที่เราจะค่อยๆมาตรวจจับความคิดแล้วก็ความรู้สึกของตัวเราเอง คือการที่เรารู้สึกบางอย่างอะมันเหมือนเป็นก้อนกลมๆใหญ่ๆมากๆเลย เราอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกแย่ๆที่มันเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วมันหนักมากๆ แต่พอเราหยุดชะลอความคิดความรู้สึกของตัวเราเองเนี่ย แล้วเราเริ่มกลับมามีสติกับตัวเองอีกครั้งนึงอ่ะ เราค่อยๆหั่นเจ้าก้อนความรู้สึกนั้นออกมา ว่าไอ้คำว่าเรารู้สึกแย่เนี่ย ตอนนี้เรากำลังรู้สึกแย่กับอะไร หั่นเขาออกมาชิ้นที่1อาจจะกำลังรู้สึกแย่ที่วันนี้ทำงานหนักมากเลย หั่นก้อนที่2ออกมา เราอาจจะกำลังรู้สึกแย่ที่วันนี้ไม่ได้กินของอร่อยเลย หั่นเจ้าความรู้สึกแย่ก้อนที่3ออกมา อาจจะรู้สึกว่าวันนี้มันเหนื่อยจังเลย มันอยากจะพักผ่อนจังเลย แต่มีงานที่มันยังไม่จบไม่สิ้นสักที หั่นก้อนที่4 ก้อนที่5 ก้อนที่6ของตัวเองออกมาว่าไอ้เจ้าก้อนความรู้สึกแย่ๆจริงๆที่มันเกิดขึ้นกับเราอ่ะ มันประกอบไปด้วยเจ้าก้อนความรู้สึกแย่ๆเล็กๆๆๆๆๆเนี่ย มีอะไรบ้าง พอเราเริ่มตรวจสอบกับตัวเองแล้วเนี่ยว่าเจ้าก้อนความรู้สึกมันถูกแยกย่อยได้หลากหลายมากๆเลย ขั้นตอนที่2ของเราก็ค่อยๆหยิบเจ้าก้อนความรู้สึกตรงนั้นแหละเอามาตรวจสอบกับตัวเองว่า เอ๊ะ ที่เรารู้สึกแย่ เพราะว่าเราคิดว่าวันนี้มันทำงานเหนื่อยมากๆเลย เบื้องหลังของความรู้สึกตรงนั้นของเรามีอะไรได้บ้าง เช่น อาจจะรู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อแท้ รู้สึกเศร้า รู้สึกโกรธเจ้านาย พอเราหั่นความคิดของตัวเราเอง หั่นสิ่งแย่ๆของตัวเราเองออกมาเป็นก้อนเล็กๆ ก็เอาเขาเนี่ยไปจับคู่กับความรู้สึกต่างๆ ที่มันอาจจะถูกซ่อนอยู่ข้างหลัง พอเราจับคู่กับความรู้สึก ในก้อนที่เราหั่นออกมาแล้วเนี่ย ขั้นตอนที่3ของเราเลยเนี่ย เราอาจจะต้องค่อยๆหยิบขึ้นมาทีละก้อน แล้วเราก็เอามาจัดการกับตัวเอง ก้อนที่1เราสามารถจัดการได้มีอะไรได้บ้าง อาจจะไม่ต้องค่อยๆจัดการพร้อมกันใน1วันให้มันเสร็จสรรพไปทั้งหมด เพราะเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันก็ต้องการเวลาของมันในการที่จะเยียวยา ต้องการเวลาในการที่จะต้องจัดการให้มันเหมาะสมตามช่วงเวลาของมัน เพราะฉะนั้นถ้าเราหั่นความรู้สึกของตัวเราเองว่าอะไรมันแย่บ้าง จับคู่ความรู้สึกเข้าไปแล้วเนี่ยว่ามีอะไรอยู่เบื้องลึกเบื้องหลัง แล้วเราก็ค่อยๆหยิบขึ้นมาทีละก้อน จัดการไปทีละก้อน2ก้อน พอสุดท้ายแล้วไอ้เจ้าที่มันหนักมากๆ ถ้ามันได้ค่อยๆออกไปบ้างเนี่ย ความรู้สึกมันก็จะค่อยๆเบาบางลงแม้มันจะไม่หายไปทั้งหมดก็ตาม จะเห็นว่าการแตกย่อยความรู้สึกของตัวเราเองมาเป็นก้อนเล็กๆเนี่ย มันจะทำให้ตัวเราเองมองเห็นภาพปัญหาที่มันอยู่เบื้องหลังของความรู้สึกแย่ๆของตัวเราเองได้ชัดเจนขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านั้นล่ะค่ะ มันเป็นสิ่งที่ประกอบกันมาจากเรื่องเล็กๆน้อยๆ จนวันหนึ่งมันกลายเป็นก้อนใหญ่ๆขึ้น แล้วเวลาที่เราไม่รู้เท่าทันว่าความรู้สึกแย่ๆของเรามันมีที่มาที่ไปตรงไหน เราก็จะสะสมของมันอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆในทุกๆวัน แล้วความรู้สึกแย่ของเรามันก็จะกลายเป็นเจ้าก้อนกลมๆที่มันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นในทุกๆวันด้วยเช่นเดียวกัน คือการรับมือกับความรู้สึกแย่หรือความรู้สึกด้านลบของตัวเราเอง บางทีมันเหมือนเป็นการที่ตัวเราเองมองว่ามันอาจจะยากในการที่จะจัดการ เพราะมันดูเป็นนามธรรมมากๆเลย จับต้องยากจังเลย ไอ้เจ้าความคิด ไอ้เจ้าความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ใช้เวลาแค่ 10 นาที 30 นาที หรือ 1 ชั่วโมงในการจัดการกับมัน แต่เพียงแต่คุณผู้ฟังอาจจะต้องค่อยๆกลับมาทบทวนไอ้ความรู้สึกแย่ของตัวเอง แล้วก็แบ่งมันออกมาย่อยมันออกมาให้มันค่อยๆเล็กลง เพื่อที่ตัวเราเองจะได้เรียนรู้ในการที่จะหยิบยกขึ้นมาให้เราเนี่ยจัดการให้มันเหมาะสมมากยิ่งขึ้นบางทีถ้าเรารู้สึกว่าเจ้าก้อนเนี้ยเราเคยจัดการมันไปแล้ว แต่สุดท้ายมันก็ยังกลับมาเป็นความรู้สึกแย่ๆกับตัวเราอยู่ อีฟอาจจะต้องแนะนำแบบนี้เลยค่ะ คุณผู้ฟังว่าบางทีเราอาจจะต้องมองวิธีการในการจัดการปัญหาของคนอื่น ที่มันเคยเกิดขึ้นในเรื่องราวที่มันคล้ายๆกันกับเรา เราอาจจะดูหรืออาจจะถามว่าเขาเคยใช้วิธีการไหนในการจัดการกับเรื่องราวแบบนี้ เพราะอย่างที่อีฟบอกไปตอนต้นนะคะว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเราเองเลือกใช้วิธีการจัดการปัญหาในรูปแบบเดิมๆ แล้วก็รับมือในรูปแบบที่เราเคยรับมือมา ผลสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะวนกลับมาเป็นที่เดิมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าวิธีการที่เราจัดการกับตัวเอง วิธีการที่รับมือด้วยตัวเองแล้ว มันดูยังเป็นความรู้สึกแย่ๆเป็นก้อนกลมๆที่มันยังสะสมอยู่ลองมองออกไปให้กว้างๆนะคะว่าคนอื่นเขาเป็นยังไง หรือคนที่เขาสามารถผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปได้เนี่ยเขาจัดการกับมันยังไงได้บ้าง เราเพียงแต่เอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมาเป็นทักษะใหม่ๆในการจัดการปัญหาให้กับตัวเราเอง เพื่อที่วันหนึ่งตัวเราเองจะได้สามารถรับมือกับไอ้เจ้าก้อนความรู้สึกแย่ๆตรงนั้นได้ นอกจากการที่เราจะต้องพัฒนาสุขภาพจิตของเราให้แข็งแรงแล้วเนี่ยพร้อมกับการรับมือไอ้เจ้าความรู้สึกก้อนใหญ่ๆที่เราเรียกมันว่าความรู้สึกแย่ๆที่มันเกิดขึ้นได้ในทุกเมื่อทุกวันทุกเวลาหรือบางทีมันค่อยๆเกิดขึ้นแล้วมันสะสมจนมันก้อนโตขึ้นการหาพลังบวกเข้ามาในชีวิตหรือว่าการอยู่ใน ช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่ามันสร้างความสุขให้กับตัวเราเองเราอาจจะดูหนังฟังเพลงหาหนังสืออ่านไปทำกิจกรรม adventure ข้างนอกหากิจกรรมที่เรารู้สึกว่ามันเสริมสร้างความแข็งแรงทางด้านสุขภาพจิตของเราด้วยเนี่ยมันก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้เจ้าก้อนความรู้สึกแย่ๆของเราเนี่ยค่อยๆเบาบางลงด้วย อย่าลืมนะคะคุณผู้ฟังเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันแย่ อย่าลืมที่จะถามตัวเองกลับไปด้วยว่าตอนนี้มันแย่ยังไงและเรากำลังไม่โอเคอยู่กับเรื่องอะไร สิ่งเหล่านั้นล่ะค่ะจะเป็นจุดเริ่มต้นดีๆถ้าเรารู้จักการตั้งคำถามกับสิ่งที่เรารู้สึกมันจะทำให้เรานำไปสู่การจัดการได้เหมาะสมมากยิ่งขึ้นเชื่อว่าวันหนึ่งเจ้าก้อนความรู้สึกแย่ๆก็จะค่อยๆเล็กลงเล็กลง ยอมรับนะคะว่าบางทีความรู้สึกแย่มันอาจจะไม่ได้หายไปเพราะสุดท้ายแล้วตัวเราก็คงยังต้องเผชิญกับเรื่องราวต่างๆที่มันอยู่ในชีวิตอยู่ในทุกๆวัน เพราะฉะนั้นถ้ามันเกิดขึ้นก็เอามันมาจัดการเพื่อให้ตัวเราเองไม่ต้องสะสมให้มันเป็นความรู้สึกแย่ๆที่มันก้อนใหญ่ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่รับฟังไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีค่ะ
Alljit นี่คือพื้นที่ปลอดภัยสำหรับคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้ง iOS และ Android